ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินเที่ยวณกุมภวาปีจังหวัด Udonthani วันนี้พวกผมขอนำเสนอทริปเล็กๆหนึ่ง one day trip นั่นก็คือการกินเที่ยวณกุมภวาปี เริ่มต้นตั้งแต่การออกเดินทางไปเส้นถนนมิตรภาพไปยังจังหวัดขอนแก่น เราก็จะผ่านอะไรมากมายที่เป็น signature ของถนนข้างทาง ก็จะมีความเป็น local ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปยัง อ่า บ้านของพี่สาวคนหนึ่งนะครับ ที่เรากำลังจะเดินหน้าไปหาเขาเพื่อว่าเขาจะได้เป็นไกด์นำทางของเรานั่นเองฮันแน่ที่อำเภอกุมภวาปีมีข้าวหลามโบกด้วยนะ อันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ร้านก๋วยจั๊บนะครับ เจ้าเก่าของกุมภวาปีร้านนี้พี่ที่นี่เขาแนะนำมาเอง โดยมีอ่าไกด์เป็นพี่เราเองนะครับ แล้วก็ยังมีเพื่อนร่วมทริปเราไปอีก สี่ห้าคนนะครับ ดูนี่สิครับ ก๋วยจั๊บเรามาเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงคนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สถานการณ์ช่วงนี้ก็คนซื้อกลับบ้าน ดูสิครับหมูกรอบของเขาช่างน่ากินเหลือเกิน
สุดท้ายบ่ได้เป็นคลิปมันบ่
คลิปนะครับ
เอาล่ะสัมผัสความอร่อยนะครับผมร้านนี้นะครับถ้าเราจะมานะครับแนะนำให้มาช่วงเช้าๆหน่อยสักเก้าโมงสิบโมงเพราะว่า สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคนเยอะมาก แต่อร่อยนะครับบอกไว้ก่อนหมูกรอบคือที่สุดแต่ไม่มีเครื่องในให้กินนะครับ
ร้านนี้แซ่บ
เอาล่ะร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับเราแปลไทยให้เองร้านนี้อร่อยนะครับผมกินตั้งแต่สมัยผมอายุได้สิบสี่สิบห้า
ครับแซ่บมากเลยครับเพราะว่า ร้านแก แม่แกทำจนมา
ตั้งแต่ถ้วยละ ยี่สิบสามสิบ บาท อร่อยมากเลยนะครับโอ้โห
มาตั้งแต่ถ้วยละยี่สิบบาทจนถึงทุกวันนี้ถ้วยละสี่สิบบาท
ผมกินตั้งแต่รุ่นแม่เขาทำครับจนตอนนี้ลูกสาวเขาทำ เอาล่ะหนังท้องเริ่มตึงหนังตาเริ่มหย่อนอยากกินของหวานสักเล็กน้อยเราก็มาที่คาเฟอินอินนากุมภวาปีโอ้โหบรรยากาศนี่สุดยอดมากเลยครับบรรยากาศทุ่งน้องทุ่งนานี่เหมาะแก่การมาพักผ่อนช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันพักผ่อนหนีจากการในเมืองมาหลีกนี้มา โอ้โหสุดยอดบรรยากาศผมครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คาเฟ่คาเฟอีนอินนาอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีนะครับ นี่ก็คือ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกุมภาวานะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับผม
เอามาถึงหน่อยก็ต้องถ่ายรูปอ่ะแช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 ะเอ้ยคิดท่าไม่ออกก็บีบกันเองไม่นะ
Cái bạn สวยอ่ะ Trốn lên nhưng mà nói vậy
อ๋อหรือ
cái bạn ชอบเขิน
บรรยากาศภายนอกก็ช่วงนั้นลมค่อนข้างพัดเย็นดีสบายหลีกหนีก็บรรยากาศก็ดีอาหารราคาไม่แพงเหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจกับเพื่อนกับครอบครัวหรือจะมากับหวานใจก็เป็นได้ไอฮิไอฮิไอฮิ อะไรไหนก็ได้มา ขออวดรูปสักหน่อยละกัน แชร์ แชร์มุมนี้ก็หล่อ มุมนี้ก็สวย ฮันแน่ในแบบคนเดิม บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าดี มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะ เหมาะแก่สาวๆ ที่ชอบการถ่ายรูปและอัพ เราจะมุ่งหน้าไปยังคาเฟ่อีกที่หนึ่ง เรามาดูกันว่าคาเฟ่นั้นจะเป็นอะไร คาเฟ่นั้นก็ก็คือเทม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  มันก็คือร้าน
ครับต่อมาแล้วก็นี่ จะเป็นร้านริมนาคาเฟ่ครับร้านที่สองของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นบรรยากาศคาเฟ่เหมือนร้านแรกนะครับ ตามกันมาเลยครับ
บรรยากาศโดยรอบช่างสงบจิตสงบใจเหมาะแก่การมานั่งสบายใจ พักผ่อนหย่อนใจ อารมณ์แบบนี้หาได้ที่นอกเมืองเท่านั้น บรรยากาศดูสิครับ โอ้โหช่างร่มเย็นเหลือเกิน เราไปกับจังหวะดีๆก็อาจจะเจอ นี่คือแม่น้ำเปล่าแม่น้ำกุมภาวาปีหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เราไม่ได้หาข้อมูลเพราะเราหลงทางมา เออเราไปหาข้อมูลมาแล้วแม่น้ำกุมภาวาปีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นแม่น้ำปาวที่ไหลมาจากเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ไหลลงมาสู่แม่น้ำตรงนี้นะครับ แน่ข้างๆกันก็ยังมีสวนน้องลิง จริงๆก็เป็นลิงที่มาอยู่สวนสาธารณะ สามารถซื้ออาหารไปให้น้องกินได้น้องค่อนข้างน่ารักและซน ระวังการ โดนกรีดกระเป๋าโดยลิงนะครับ เราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของคลิปนี้นั่นก็คือการอวดรูปอาเชหนึ่งรูปที่สอง เราก็ไม่มีอะไรมากเราก็แค่เก็บบรรยากาศมาเผื่อทุกท่านที่มา ตามเราก็สามารถย้อนมุมถ่ายรูปกับพวกเราได้ มีมุมน่ารักสวยๆหวานๆตามคาเฟ่ต่างๆ เราสามารถไปถ่ายรูปตามกันได้ ฮันแน่นางแบบของเราสวยอะดิอันนี้เบื้องหลังการถ่ายทำ ในแบบก็หล่อภาพก็สวย อันนี้เบื้องหลังอีกแล้ว ช่างบรรยากาศงดงามเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ เชิญชวนนะครับอำเภอกุมภาวาปีมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ลองมาสัมผัสกับพวกเราดูได้ที่นี่นะครับผม กุมภาวาปีมีดีกว่ามากที่คุณคิด